ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car ช่องที่รวบรวมรถยนต์หรูแห่งอนาคตที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งใน SUV ที่มาแรงที่สุดในปีนี้นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า Honda HR-V รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นนี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดา แต่มันคือการยกระดับความหรูหรา ความทันสมัยและความสปอร์ตให้กับรถ SUV ขนาดกลางแบบเต็มขั้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า Honda HR-V มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่เฉียบคมและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีลวดลายทรงหกเหลี่ยมพร้อมคิ้วโครเมียมแนวตั้งที่ดูโดดเด่นและพรีเมียม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เรียวเฉียบพร้อม Daytime Running Light แบบเส้นตรงเพิ่มความรู้สึกกล้ำอนาคตให้กับด้านหน้า กันชนหน้ามีเส้นสายที่เฉียบคมพร้อมช่องรับอากาศที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากกว่าเดิม เส้นสายข้างตัวรถถูกออกแบบให้ลู่ลมและดุดันขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการลู่ลมและบุคลิกที่โฉบเฉี่ยว ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ลายใหม่สีทูโทนยกระดับภาพลักษณ์ของรถให้ดูหรูหราและคล่องแคล่วในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่พาดยาวเต็มฝาท้าย มอบเอกลักษณ์ที่ชัดเจนและทันสมัย กันชนหลังเสริมความดุดันด้วยดีไซน์คล้าย diffuser เสริมลุคสปอร์ตได้อย่างลงตัว ในด้านประวัติ Honda HR-V ถือกำเนิดครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในฐานะรถครอสโอเวอร์ขนาดเล็กที่เน้นความประหยัดและการใช้งานในเมือง แต่เมื่อเข้าสู่ยุค สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา HR-V ได้เปลี่ยนภาพลักษณ์เป็น SUV สไตล์พรีเมียมมากขึ้นเพื่อรองรับกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความหรูและความอเนกประสงค์ในคันเดียว รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นเจเนอเรชันล่าสุดที่ผสมผสานความสปอร์ต เทคโนโลยีและความหรูได้อย่างลงตัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของ HR-V ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Honda HR-V มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร VTEC Turbo ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ถูกปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ล้อหน้าและขับเคลื่อน สี่ ล้อสำหรับผู้ที่ต้องการการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้น ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้งและลดแรงสะเทือนในทุกสภาพถนน สำหรับฟีเจอร์เด่นรุ่นนี้มาพร้อมระบบ Honda Sensing ที่รวมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ความปลอดภัยพื้นฐานครบถ้วน เช่นเซ็นเซอร์รอบคันกล้องมองรอบทิศทางและระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สองพันยี่สิบห้า Honda HR-V คือ SUV ที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว สมรรถนะที่ลงตัวและเทคโนโลยีล้ำยุค ใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่สวยทันสมัยและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นี่คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Luxury Car ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปรถยนต์สุดหรูรุ่นต่อไป สวัสดีครับ ขีดขีดขีด ต้องการสคริปต์เวอร์ชันเสียงบรรยายหรือเสียงภาคประกอบไหมครับ